สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะ นะครับมาอัดวิดีโอนะมาอัดวิดีโอครับมาแบ่งปันพระเครื่อง มาแบ่งปันสิงห์ครับมาแบ่งปันสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับสิงห์ยอดนิยมหลวงพ่อเพี้ยนครับวัดเกริ่นกฐินครับสิงห์งาแกะครับเลี่ยมเดิมหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บนึงนะ สิงห์งาแกะหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับวันนี้นะดวงดีนำมาแบ่งปันนะ นำมาแบ่งปันครับในแบ่งปันในคลิปวิดีโอครับแบ่งปันในวิดีโอครับแบ่งปันในวิดีโอนะครับก็ สนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยนะ061ครับ2829 787ครับ061ครับ2829 787ครับสิงห์เลี่ยมเดิมครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับนี่แบบนี้เดี๋ยวให้ดูครับเนี่ย เห็นไหมครับ สิงห์เลี่ยมเดิมครับตอนนี้ปัจจุบันนี้เล่นหาง่ายนะ ปัจจุบันนี้เล่นหาง่ายมากครับเพราะว่าไม่มีเก๊นะครับไม่มีเก๊ไม่มีเก๊ครับแบบนี้ไม่มีเก๊ไม่มีเก๊ครับไม่มีเก๊ปัจจุบันเล่นหาง่ายครับแบบนี้นะในเพจใหญ่ๆเนี่ยขายกันตัวละ 2,500 นะเพจใหญ่ๆเนี่ยขายกันตัวละ 2,500 เลยนี่เรื่องจริงนะครับเพจใหญ่ๆเนี่ยขายกันตัวละ 2,500 เลยแบบนี้วันนี้นะครับดวงดีเนี่ยนำมาแบ่งปันนะครับนำมาแบ่งปันนะ นำมาแบ่งปันครับมีสินหลายสินเลยสินแบบนี้ก็สวยนะสินแบบนี้ก็สวยแบบนี้เห็นไหม สินแบบนี้ก็สวยนะมีสินหลายสินเลยที่สร้างมาเนี่ยนี่แบบนี้ก็มีเห็นไหมสินแบบนี้เห็นไหมแตกต่างกันไปครับเป็นรุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันหมดเลย รุ่นเดียวกันหมดเลยนะสินแตกต่างกันไปมีหลายตัวนะดวงดีซื้อไว้หลายตัวเลยเหมือนกันซื้อไว้เรื่อยๆครับเจอก็มีโอกาสก็ซื้อไว้เรื่อยๆเนี่ยพอดีเนี่ย ผมเองเนี่ยอยู่ลพบุรีครับอยู่จังหวัดลพบุรีนะบ้านผมเนี่ยก็ สามารถมีโอกาสเจอได้เยอะกว่าใครครับ สามารถมีโอกาสเจอได้เยอะกว่าใครครับแบบนี้นี่แบบนี้สิงห์หลวงพ่อเพี้ยนครับสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับปี2549ครับ สิงห์พ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับปี2549ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาเอาข้อมูลให้ดูนะ
CNBC รายงานนะครับว่า
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ
นี่เป็นบทวิเคราะห์ที่อ้างอิงความเห็นของแอนดี้ไลโปซึ่งเป็นประธานบริษัท Lipow Oil Associates ระบุชัดเจนนะครับว่าในระยะสั้นอำนาจการควบคุมการผลิตและปริมาณน้ำมันสำรองส่วนใหญ่ของเวเนซุเอลายังคงอยู่ในมือ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนะสิงห์ก็เนี่ยสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย
AOSJ
ต้องบอกว่าสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย
ตัวย่อคือ
พุทธคุณรอบตัวนะครับพุทธคุณรอบตัวเลยสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินเนี่ยพุทธคุณเนี่ยดีมากเลยพุทธคุณดีมากเลยต้องบอกว่าทำไมถึงดีมากไหมเขาลงแชร์ใน Facebook เนี่ยว่าสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยมีพุทธคุณนะครับสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนมีพุทธคุณนะครับเด่นเรื่องนะมหาอำนาจครับบารมีครับ บารมีนะครับเสริมดวงครับเสริมโชคลาภเสริมดวงชะตาครับคุ้มครองป้องกันภัยครับและเชื่อว่านะเสริมความเป็นมงคลครับให้แก่ผู้นำครับ ให้ผู้คนยำเกรงครับมีประสบการณ์นะด้านค่าแคล้วปลอดภัยครับสูงมีคาถาเน้นเมตตาเสริมอำนาจ ประมาณนี้ครับสิงห์หลวงพ่อเพี้ยนเกิดกสินครับนี่รายการนี้น่าใช้ครับพี่น่าใช้แบบนี้ในเพจนะครับขายกันตัวละ 2,500 นะ ในเพจเนี่ยขายกันตัวละ 2,500 เลยครับในเพจนะขายกันตัวละประมาณ 2,500 เลยวันนี้ครับดวงดีนะจัดราคาพิเศษมาให้ จัดราคาพิเศษเอาใจลูกค้านะตัวละ900 บาทครับตัวละ900 บาท ตัวละ900 บาทครับฟังไม่ผิดครับตัวละ900 บาทครับ ตัวละ900 บาทครับสนใจทักทายได้เลยนะสนใจทักทายได้เลยครับโอเคครับขอบคุณครับสนใจ ID LINE 061ครับ2829 787ครับสนใจ ID LINE ครับ061ครับ2829 787ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ